เรื่องอะไร ดูสิมนุษย์เรานี่นะมันเป็นอย่างนี้มนุษย์เอ้ยไม่รู้เรื่องผิดเรื่องถูกเอาแต่ใจตัวเองเอาแต่ความถูกใจไม่รู้จักความถูกต้อง นี่มันเรื่องอะไรฮะดาราวารินทำจิตให้มีสมาธิสิคนอื่นก็สร้างบุญสร้างกุศลแต่ตนเองมาสร้างความชั่วฮะสวรรค์ก็ต้องพลอยเดือดร้อน ใครเพียง ใคร มึงรู้จักไหมหนูราต้องผมน้อย ผมไม่ใช่หนูราคลื่นน้อยด้วย เห็นไว้มารำนี่คลื่นน้อยเหรอ อะไรนะเปียก แล้วคุณไม่ใช่ดูคลื่นราน้อยดูคลื่นราน้อย ไม่รู้เรื่องไปนั่งให้เรียบร้อย เราองค์พระเวสนุกันผู้รับใช้สวงสวรรค์มาด้วยบัญชาขององค์อมรินทราธิราชเทพแห่งสวรรค์ นะมาดูคนทำดีคนทำชั่วคนทำบุญนี่ก็สร้างกุศลมีรายชื่อขึ้นสู่สวรรค์หมดแล้วแหละคนทำชั่วนี่มันจะสู่เมืองยมโลก ไปนั่งให้เรียบร้อยไม่รู้จักอะไรเลย สวรรค์เทวดาเนาะฮะเทวดาเทวดา แล้วแกมารถก้อย ก็ง้อมา อ๋อตุ้งมาติก เป็นไงดาราวารินทำจิตให้มีสมาธิรู้แล้วยังใครผิดใครถูกแล้วนี่ฮะ ดูดินี่ผลที่ได้เกิดขึ้นมาแล้วอาจารย์น้อยอกน้อยใจพ่อแม่หนึ่งครูบาอาจารย์หนึ่งเห็นลูกทำอะไรผิดพลาดก็สร้างเหมือนน้ำกรดรดใจพ่อแม่ ครูบาอาจารย์เมื่อเห็นว่าลูกศิษย์เป็นอย่างนี้น้อยใจจะไปลงโทษฆ่าแกล้งลูกศิษย์ก็ไม่ได้ วิชาความรู้ก็นำไปพัฒนาประเทศชาติลูกเอ้ยนะไม่ใช่นำมาต่อสู้กันเองเธอชนะดาราก็ไม่มีใครชมเชย ดาราชนะวารินก็ไม่มีใครยกย่องด้วยหรอกนะ ลูกศิษย์ลูกหานี่ควรคิดในเรื่องนี้ให้รอบคอบคนจะเดี๋ยวฉลาด ชีวิตและอนาคตมันสำเร็จ ค่ะหนูเข้าใจกับพระเทวดาค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีลูกดารา หนูพยายามสร้างคุณงามความดีโดยตลอด ท่านอาจารย์อบรมบ่มนิสัยเรื่องไหนลูกดาราไม่เคยปฏิเสธปฏิบัติตามเป็นศิษย์ที่ดี หนูเสียใจกับที่มีศิษย์ชั่วปนอยู่ด้วยคนหนึ่งอีวารินน่ะมันดื้อ ดีมากอีดารา พระเทวดาค่ะวารินไม่เคยทำผิด เคารพท่านอาจารย์อาจารย์สั่งให้ลูกไปตายหนูก็ยอมตายทันที แต่มันมีพี่ที่ดื้อมันชั่วมันเห็นแก่ตัวมันผิดมันไม่รับมึง ผิดมึงผิดมึงโอ้ เทวดาก็โมโหไปนะ ไอ้เรื่องผิดไม่เคยรับเลยเรื่องมนุษย์นั่นดีเพ่ แรงอยู่บนหัวตัวเองไม่เห็นนะแมงวันบนหัวเพื่อนเห็นนั่น ดูแต่ความผิดเพื่อนนี่ความผิดตัวเองไม่เห็นนี่ มันผิดด้วยกันทั้งคู่แหละ ไม่มีฟืนแล้วไฟมันจะลุกได้ยังไงมีไฟไม่มีเชื้อเพลิงมันลุกไม่ได้ของทุกอย่างมันต้องคู่กันจำไว้ ดาราก็ผิดวารินก็ผิดมือข้างเดียวนะมันตบไม่ดังมันต้องทั้งสองข้าง มือข้างเดียวก็ตบดังแต่ต้องตบกับวานหยุดพอกูเดินรับบาดาหารเขาหาเขาไม่เดินวะว่ากูเดินใกล้จังมันเดินกว่ามาตาน้องปีคุ้มข้อไว้แล้วแหมมันมาเลย เจ้าก๊อบก็จากทางนู้น ทุกเรื่องอย่างแกตายใหญ่เลย คนมันไม่สติสตังมันไม่ดีผลกรรมมันจะชาติปางก่อน เธอจำไว้นะดาราวารินความโลภมันไม่ได้เคยส่งเสริมมนุษย์ความโลภทำลายมนุษย์มนุษย์ยิ่งอยากได้มากมันหมดไปเลยต้องได้มาด้วยคุณงามความดีด้วยมาด้วยบุญกุศลได้มาด้วยธรรมะเขาเรียกว่าสัมมาชีวะประกอบความเพียรพยายามนะไม่ใช่ได้มาอย่างนี้อ้าวนี่คำสั่งขององค์อมรินทราธิราชด้วยอำนาจสวรรค์ สอนเล่มนี้เป็นของ ดารา จำไว้ พระเทวดาค่ะนั่นแหละพระเทวดาสั่งมาเล่มนี้เป็นของวาริน เป็นไง โธ่เอ้ย สอนสองเล่มนี้ไม่ได้เจอกันนั่นพวกเธอทั้งสองก็ต้องไปปฏิบัติธรรมะเสื้อผ้าสกปรกทำยังไงตอบอาจารย์อยู่นี่เมื่อกี้ ซักฟอกค่ะซักฟอก จิตมีกิเลสทำไงวาริน ปฏิบัติธรรมะ รู้อยู่นี่ อะไรถ้าอย่างเบี้ยต้องบาทเจอทุกอย่างไม่ได้ครึ่งช่องทำเพื่อ ฮะ อะไรนะมีตั้งช่องบาทและถึงเจอทุกอย่างได้ครึ่งช่องไม่ครบทำเพื่อ ฉันไม่รู้เทวดากาโบก็เพื่อนเลยไง แม่ น้ำลายขึ้นมูกเลยกูฮันมึงอะกลัวว่าเทวดานั่น ไปว่าก็โบพลือตอบไม่ถูกอะ อย่างตั้งร่องบ้านซื้อยาไม่ได้ครึ่งซองก็เพื่อนแหละ ใช้คำตามให้นี่แกตอบไม่ถูก ฉันขี้เกียจไปยุ่งกับเธอนายเปียกอะ ยุ่งจริงนั่นนะอาจารย์นี่มีเมตตาจิตคนดีคนโง่คนไม่สมประกอบก็เลี้ยงได้ทั้งนั้น เป็นไงกันนี่ใครผิดใครถูกหนูผิดค่ะ พระเทวดาขาแสงสว่างของความมีเหตุผลเกิดขึ้นแล้ว ความอยากได้ตัวเดียววาริน พี่เสียใจนะน้องที่พี่ไปพูดคำนี้พี่ไม่ถือหรอกที่น้องว่าพี่ โตพี่ดารา น้องวารินนี่ควรจะได้รับโทษอันสูงสุด น้องวารินดื้อพี่ ไม่น้องวาริน มันเป็นกรรมของเราทั้งคู่นะแต่รุยเตี้ยงไรกันหัวรอดผ่อนมัดแล้ว เนี่ยคนเราเมื่อคิดแล้วเพื่อนทิ้งแล้วแม่กูกับพ่อกูเตี้ยงแล้วก็ตีกัน ตีกันแกตายพอจัดแม่ดังเปรี้ยเลยพลัดล้างเลย แม่ลงมาตึกร้องบอกช่วยกันลูกเออเปรี้ยเออพอมึงจัดคู่แล้วกูเกลียดแม่มจัดแม่คู่กูก็จัดแม่มันมั่งค่อยพอนะแล้วค่อยแม่มันยานั่งหยดมากอยู่คุณเรือกูจัดเปรี้ยก็เลย อย่าว่าแล้วจัดกูใจกว่าโลกมึงจัดแม่กูมันแน่ ไม่ต้องไหวก็เลยกูจัดยาตุ้งเลย พลัดเลยเจียนตุ้งเลย พอเล่นมากูทำไทยรอบกู ทำไทยรอบกูท่านแล้วก้าวไปถึงเปรี้ยก้าวกันนี้พันเพื่อแล้ว กูเวลาออกแคบๆเลยหลังที่นึกไม่ทันแม่มยัด แล้วมันเรื่องอะไรต้องโกหกด้วยอ่ะ พูดเรื่อยๆไปนี่แต่ว่ามันจริงไม่ทันมันนั้นเนี่ย คือเรื่องนี้มันจริงเหมือนกันแต่จริงในอนาคตตอนแล้ว น้ำตามันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรแต่สำนึกสวรรค์ก็ชมเชยแล้วนะคนเราทำผิดสำนึกผิดบัณฑิตยอมรับไปขออภัยท่านอาจารย์แล้วไปปฏิบัติธรรมะซะคนมีบุญจะได้มาช่วยทีหลัง ค่ะขอบคุณสวรรค์ที่ยังเมตตา อาจารย์ค่ะต่อไปนี้หนูจะไม่ทำผิดอีกแล้วพี่เปียกพี่บุญแก้วต้องลาก่อนค่ะ นี่แหละคนเราก็ว่าแล้วไม่พินิจพิจารณานายเปียกนายบุญแก้วคำนี้ พวกเธอทั้งสองก็รับโทษด้วยโอ้พระเทวดาครับผมไม่ผิด โดยรู้เท่ามาถึงการเนี่ยความผิดมนุษย์นี่ต้องพินิจพิจารณาเดี๋ยวช่วยอาจารย์ก่อน อาจารย์กลืนท่านอาจารย์ กลืน <coughs> ลงมาก็ลุงไม่รู้ลงปลื้มปอนแลมยางแล้วมึงแล้วลงนักนะ ท่านอาจารย์ โอ้ นมัสการนะธรรมะ ของพระ ศาสดาเจริญพรและผู้บริสุทธิ์แม้เทวดามาเลยวันนี้นั่นแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาช่วยคนดีคนชั่วดาราวดินมีกิเลสตัณหาสวรรค์ลงโทษไปแล้วอาจารย์เด้อมันคอยไปดีขึ้นเองอะขอบคุณสวรรค์และไม่เป็นไร <coughs> ครั้นี้พวกเธอทั้งสองนี่ก็เหมือนกันต้องรับโทษ โทษนั้นผมไม่ปฏิเสธกับ แต่ข้อความกรุณาว่าพอเทวดาช่วยคราวสักนิดว่าผมผิดตรงไหนกับผมเจตนาดีโดยสังคมโดยแท้นั่นแหละไอ้ความเจตนาดีแต่มันเป็นความผิด นายบุญแก้วบอกว่าสอนให้ดาราใช่ไหมครับผมเว้นว่าน้องดาราเป็นพี่ครับควรจะได้สอนเป็นพี่เป็นน้องมันอยู่ที่ใจยอมรับของเขา พี่หรือน้องก็ทำความดีได้เหมือนกันแหละนายเปียกบอกไอ้น้องเธอบอกไอ้พี่เป็นการยั่วยุไอ้เด็กมันสู้กัน คนเราเฉยจะสิ ถ้าดูดิปากมันมีปากเดียวนี่ ควรจะเงียบไปมาก นี่พูดได้ทั้งวันดีมั่งผิดมั่งถูกมั่ง ตามีทั้งสองดวงแต่มันดูอย่างเดียวมันจมูกมีทั้งสองรูหายใจอย่างเดียวหายใจพลื้อจูบกัน ไม่ใช่ตาแต่หายใจมู่กันจูบกัน โบเป็น นี่ตะลันบอกแดงกับกูวันนี้กูชอบแม็ดอาย ไม่รู้เป็นโต๊ะตึงไหนแล้วก็ลงโต๊ะอย่างนี้เอาทำใจกูเลย ทีนี้นายเปียกกับนายคุณแก้วนี่โทษเบาหน่อยนะสวรรค์อนุญาตให้เลือกได้เลือกในการทำดี คนเราการสร้างความดีก็คือช่วยเหลือสังคมถูกไหมโทษกับ นับแต่วันพรุ่งนี้นายพูนแก้วอยากเป็นอะไรนายเปียกอยากเป็นอะไรสวรรค์จะมีนิมิตหมายให้เป็นสิ่งนั้นแต่ไปช่วยเหลือคนดีจะไปเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ไปเป็นสัตว์จะไปเป็นสิ่งของให้เขาได้ใช้ประโยชน์ได้ดังนั้นนะ โอ้หมายถึงว่าไม่ต้องไปเป็นมนุษย์ไม่ต้อง เห็นใจไม่ต้องไปเป็นมนุษย์ว่างใจน้องเปียก ใจมันเราจักปีเพียงเราไปช่วยมนุษย์ประวัติไป พูดเด็กโดยไม่รู้ตัวนั่นแหละลูกการทำไรก็คิดแต่ก้อนต่อทำนับแต่วันพรุ่งนี้นายพูนแก้วอยากเป็นอะไรนายเปียกอยากเป็นอะไรสวรรค์จะมีนิมิตหมายให้เป็นสิ่งนั้นแต่ไปช่วยเหลือคนดีจะไปเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ไปเป็นสัตว์จะไปเป็นสิ่งของให้เขาได้ใช้ประโยชน์ได้ดังนั้นแหละ ผมหมายถึงว่าไม่ต้องไปเป็นมนุษย์ไม่ต้อง เห็นใจไม่ต้องไปเป็นมนุษย์ว่างใจน้องเปียก ใจมันเราจักปีเปียกเราไปช่วยมนุษย์ประวัติไป พูดเด็กโดย ไม่รู้ตัวนั่นแหละลูกการทำไรก็คิดแต่ก้อนต่อทำครับผมยอมรับผิดจริงแต่นั้น นายบุญแก้วอยากเป็นอะไรก็บอกมานะ นับแต่วันพรุ่งนี้จะได้ไปรับใช้มนุษย์เขา ครับพระปนานปเทวดาครับผมก็ เป็นอะไรดีอ๋อก็เป็นมีดพระดีว่าครับเป็นมีดพระครับ เป็นมีดพระเหรอครับทำไมคือพี่น้องได้ตั้งจ้วนยางแก่ได้เบิกหน้าแล้วนะครับคนกระตกเดือนสี่ปีนี้จะไหวตัดกันก้อนเวลามันก่อนตึงเดือนนกคณีจ้วนอย่างรอกกลัวหูปลากลัวหูบองล่ากลัวพวกหัวมันนี่ไปจีประโยชน์ดำโทษยางมันนี่ให้ลูกเจ้านอนกอดโยตายปลอกกับผมให้ตั้งให้เจียนเจียนเป็นมีดพระ มองดูความเรียบร้อยให้มนุษย์ได้ประกอบอาชีพและความปลอดภัยครับดีสวรรค์ยอมรับนับแต่วันพรุ่งนี้ตอนเช้านายบุญแก้วจะได้เป็นมีดพระนะครับแหมเอ้ยเป็นความกรุณาน้องเปียกผีเรื่องเป็นมีดพระแล้วเราอย่าแยกกันน้องเปียกเป็นดำนะน้องนะ จะได้ประโยชน์กับผีหลวง มึงเป็นอะไรวะ <coughs> มีดพระ ตายแล้ว กิดพลูได้เป็นมีดพระแล้วนะ เขาได้ตั้งจวน ไม่ดี มึงอย่าลืมมีดพระว่างที่ตั้งมันหลับแล้วตู้กระวินแล้วร้อนตายเหี้ยมึง ตู้ไปตู้มาตู้ไปตู้มาตู้จนเล็กบางดูมึงคิดแลแล้วมึงปริ้นเม็ดตั้งแต่หัวตึงตีนน่ะ คันนี้มีดพระมึงลองคิดแลแต่นะ ถ้าไปเป็นมีดพระครูแล้วตายพ้นนะ ครูเราวันเสาร์อาทิตย์โรงเรียนหยุดแล้วมันนี่แหละมวยมันนี่แหละโทรทัศน์คันนี้เมียกู้ไปตั้งชวน ใครไม่ไปก็เกรงใจเมียใครไปก็ก้องใจมวยกันนี่โบกับเมียไม่รู้ ทำเรือช่วยปลามันตึงตอกดำในตอกกูกันให้รู้มึงแน่นมันนะกูกัน ตอกไรทำแดกเมียนะ อันนี้พวกครูพวกราชการนี่มันจะมันจำนานอย่างการตั้งชวนตั้งป้าแม่นเวลาหลับเมียกี่การไปตักน้ำหลับอีแดงแล้วขึ้นควันตายมึงว่าเหลือออกไฟแม่นตายจริงแล้วกูกัน มองเห็นบนอันตรายบนมีดบนมีดอินบนมีดไม้น้ำแล้วกูกันนั้น นี่ไปเป็นผู้มีดพระหรอ คันนี้พวกตั้งป้าท่านนานๆต่อตั้งกันดีไอ้คนย่อตั้งริมเดินเนี่ย ว่าคนบ้านไปบ้านมาไปงานรับมั่งไปงานแต่งงานมั่งว่าขยันหน้าวันนี้ตั้งแต่เช้าวะ คันนี้เอิดแหละคนนี้ก็ย่อควันไม่ใหญ่แหละน้อยลงบนลวดน้ำแน่นไม่ได้มึงนะนี่ ทุกเรื่องเลยจริงมันแล้วไรจริงกันนี่ถ้าวันไหนไหวบ้านแล้วพอนุ่นทุกกันนี่ลูกมันเจียงนุ่นพอเจียงนุ่นกันนี่มึงกิดแล้วแต่ลูกเด็กเจียงนุ่นมันจะจุบน้ำควันบึ้มก็ไปนุ่นมันได้กินแต่ย่างติดมีดปลาเปลี่ยนตายไรมึงกันนี่ตายโอ้ไงตาบอดอย่างนุ่นนุ่มมดเลย โอ้มันนักถูกจริงจริงหนู มันมองกันปรับปดเลยอู้แล้วลำบากคนรังเกียจได้เรื่องมีดติดอย่างนุ่นนะไม่อะเลือด ก็ยืมไปไหนได้ถึงกันเลยอะเชียกูนะ อันนี้ว่าคนต้องทางอย่างแล้วเห็นไหมบ่ตาก็ไม่ใช่ของอะไรก็ต้อยกันสั้นปลาและก้าวติดตายดนตายมึงหมดแล้วพอปิดแล้วจึงกู ไปเลือกปลูนมิตรปลาหรอ ก็เปลี่ยนนะ ไม่อ่านนะเกรงใจกันดิ ร้อยเรื่องเอง เกรงใจเข้าเราลำบากนั่น ความเกรงใจมึงต้องแลกกันและเกรงใจกับเราลำบากว่านั้นไม่คนเราก็เกรงใจกันกูตีแล้วนั่งรัดร่องแต้วแล้วแน่นแม่เอ้ยเหตุร้อนนั่นก็เป็นลุ่มคนครับกระแจกครับไปเชืองโยกเยกโยกเยกแล้วกูเจ็บปุ่งกี้ตายเลย ว่างอีตึงวัดอย่างตั้งไกลกูเกรงใจกลัวคนนี้ได้กูทนไม่ไหวแล้วเกรงใจเข้าเราปวดท้องกูแกกางเกงกูกี้พรามลงในรถยัดแม่มบ้ายเลยกูเรือก็ลื่นลงมัดหนังแต่กูบ้ายกัน ใครไม่ได้แท้กันนี่รถตีนั่นร่วมเลยกูนั่งแต่กูรถมาถึงวัด คลองนะคลองรถนั่งบ้ายแต่ทุกเสียกันรถรอยที่ทิพกู เพื่อผู้โดยสารอื่นลงไม่เสียแล้วกูเสียแทนก็เลย คนขับมอเตอร์กูนี่จะเป็นนะเฮ้ยสำคัญ ให้นั่งเรียบร้อยเป็นมีดพระก็เป็นมีดพระไหม ลงแรงแดดไปพูดแล้วจ้า พ่อเทวดาครับ เกิดพุ่มใครก็ความกรุณาตะวันผู้มีเมตตามนุษย์แล้วถ้ามันเป็นคนรับใช้ชาติอยู่ในวัดนี่ดีอยู่แล้วนี่ท่านเทวดาเวรกรรมมันถึงตัวแล้วอาจารย์องค์อมรินทราได้บัญชามาแล้วว่ามันเป็นอะไรกฎมนุษย์นี่ความเป็นมนุษย์กรรมมันอยู่บุญมันอยู่นะมนุษย์แต่มีกรรมไม่ต่างบุญกรรมมันก็พาแต่สวรรค์ให้โอกาสมันเท่านั้นแหละเปิดโอกาสเมื่อมันไม่ทำคอยดูอาจารย์คอยดูนะมันเป็นอะไรคอยดูนะกรรมพาไปสิ่งที่มันต้องเป็นนะองค์อมรินทราได้สั่งไว้แล้ว อะไรนะบุญแก้ว คือปณีกับผมครับตูนท่านเทวดาเดี๋ยวใจไม่ทันคิดกับก็เป็นเม็ดปลาคิดได้แล้วว่าผมแก่แล้วผมกลัวเหลือเกินที่ว่ามันนี่ป่าไปดับพี่แนงได้ยังไงจริงอ่ะ นั่นแหละทีหลังทำอะไรคิดซะก่อนทำเข้าใจไหมไอ้เรื่องทำแล้วคิดอีกปัญหามันเกิดทันทีนะ เอาเถอะสวรรค์สงสารให้อนุญาตอีกครั้งเดียวจะเป็นอะไรครั้งเดียวครั้งเดียวนะอย่าให้ผิดนะครับเนี่ยครับแม่เอ้ยแม่ปเทวดา นี่เมื่อน้องเปียกว่าถ้าไม่พูดเราก็ไม่รู้ความเมตตาปราณีของท่านถือว่าเป็นการดับร้อนดับเย็นนะครับเอาเถอะจะเป็นอะไรกันเนี่ยมีพระไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วผมกลัวก็ควันตกหลวดน้ำเชียงนุ่นมังต่อยตากมังได้จริงเลยยัง ดำร่วมกำดาแม่ผมปโนปเนแต่จริงมันเล่าเบลอเองแต่มาด่าปลาว่าบองเติบแต่จริงมันเบลอเล่าดำไม่เองมึงอย่าว่าพ่อกูเลยอ๋อ เพื่อพ่อกูเล่าดำร่วมถูกแล้วอ๋อแล้วจะเป็นอะไรนะบุญแก้ว อ๋อเป็น ไอ้ดีนะเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะคิดไอ้ดีนะครับคนนี้ไม่เปลี่ยนเลยครับ เป็นอะไรดีอ๋อผมก็เป็นดอกขี้เล็กกับดอกขี้เล็กครับ ทำไมต้องเป็นดอกขี้เหล็ก พี่น้องได้เอาไปคั่วไปแกงกับผู้เจ้าร้ายเจ้านาเจ้าชวนลงจากกวนเลยแล้วก็เป็นไม้ประดับอยู่ริมด้นนะเวลาก้นตอกก้นตอกตอกตอกแจ๊กแจ๊กขี้เหล็กออกดอกบานกล้องเม้นเด็กจะร้องเพลงอยู่กันหน้ากวังนะคราวนี้ก็เอาไปกินเป็นดังยาระบายให้ดังอาหารเป็นดังไม้ประดับแล้วครับปลอกขี้เหล็กในโจกดีครับมันเป็นไม้ที่ก้มนอนก็ไม่กินไม่มีไรไปรบกวนมันฉลาดวะ คือเป็นดอกขี้เหล็กแล้วนะครับเอาละต่อไปนี้เปลี่ยนไม่ได้แล้วจะเป็นดอกขี้เหล็กพรุ่งนี้ตื่นเช้าขึ้นมานายพลแก้วก็ไปเป็นดอกขี้เหล็กด้วยอำนาจสวรรค์ครับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ฮ่าร้อยน้องไปว่างมันคุยตูไปล่วงขวาป้า ฮ่ามึงไม่ได้เลยจัดบายใจไปล่วงเป็นดอกขี้เหล็กแล้ว น้องเปียกเป็นพราวนะน้องได้ไปอยู่อย่างเดียวกัน เป็นอะไรวะ ดอกขี้เหล็ก ตายโอ่งเลว พลือดาวก็เป็นดอกขี้เหล็กเป็นมิตรปลาดีว่าหาได้เรื่องแล้วแล้วกูกัน พลือดาวหรอ แล้วมึงคิดพลือไปเป็นดอกขี้เหล็กเหรอ มึงอย่าลืมดอกขี้เหล็กก็ไว้ริมต้นจริงแต่ว่างคนที่แกล้งเด็กแหละหัวมันแค่กิ้งแม่นแม่แหละ เชื่อคู่นะ แค่นี้ดอกขี้เหล็กก็ไปแกล้งกันว่างอีได้แกล้งมันคมนอนไม่กินนอนไม่กินแหละแต่พอกินมันต้มไล่น้ำแหละร้อนไตโอ้ไงมึง ดอกขี้เหล็กกันอันนี้พอต้มได้แล้วมันจะมาแกล้งดังดอกมันต้องให้ข้าวเครื่องมันต้องทิ่มเสปนกับเครื่องเอามึงด้วยก็ไปในกรอกเบื่อเลยทิ่มปนกับเครื่องแกงแม่เอ้ย ดีปรีมันร้อนก็ในลูกหูลูกตามึงกินแลกกันกิ่งในอะไม่มึงไม่เป็นดอกขี้เหล็กแต่ดีปรีโยหัวก้อยแม่เอ้ยไอ้ยะ ปิดง่ายแล้วกู แล้วไปเป็นปลื้อดอกขี้เหล็กหรอ ได้เรื่องแล้ว แต่กันนี้ก็ทิ่มปั้นในเครื่องร้อนดีปรีแล้วไม่พอในเครื่องแกงก็ใส่เคยเย็น ถ้าเคยราคาแพงๆพอได้อ้อมตู้เคยราคาไม่กี่ตังค์แล้วมิ้นจุกอยู่ในรูคลิปดอกมึงตายอ้อมกันดิ แค่นี้มึงกินแล่ดอกกินแล่กันมึงต้องคิดได้ยาวเวลาคนมากินนั่นไล่ประเภทนั่นคนกินก้องกันมึงกินแล่หลังคนนั้นแปลงฟันสะอาดดี กินแล้วแต่ว่าดอกกินเล็กนี่ไอ้สี่เหลี่ยมมากินหรือว่าลูกรอดมากินนั่นบุญนั่นแต่ถ้าทุกคนเมากว่านัก10 วันไม่มันแปลงฟันแล้วมิ้นแล้วก้าวอมดอกกินเล็กบึ้งเลยบุญแก้ว น้องเปี้ยอย่างแรงอย่างแรง เร็วเป็นก็บลื้อเราเป็นดอกกินเล็กหรอ กันนี้แกงมอเตอร์เป็นดอกกินเล็กกัน ว่างอีได้กินหมดตั้งหลายวันกันนี่อุ่นกันนี่อุ่นนานๆไก่เททิ้งอะไรก็ไก่กินเงาอิ่มแล้วอุ่นไม่สนใจตั้งมันเต่าแก๊สไปนั่งแหล่ตัวระตัดหน้าแมงมินไม้ผวนดาทางบ้านแล้วจามกันลอดมาได้ไม่ได้อยู่แล้วไม่ในแกงกินแล้วกูบ้านเรือนนุ้ยตายแล้วทุกด้าแล้วหยัดแม่ถูกเรื่องเลยแหละคุมรอบมันได้แล้ว ก็เปลี่ยนจากเปลี่ยนไม่ได้แล้วก็ไม่ให้เปลี่ยนนะ พอเทวดาว่าไม่ให้เปลี่ยนแล้วไปล่วงไปย่ำหมูพิษแล้วดิ เกรงใจเลยเกรงใจเขาเราลำบากอันโดนก็เด่นไม่มึงเกรงใจอันบอกข้อเขาให้นี่เทวดานั่นพูดไม่จ้ะ เว้นจริงกู พอเทวดากับข้อความกรุณาคือว่าดอกกินแล้วกันไม่เปลี่ยน สวรรค์พูดคำไหนคำนั้นเนี่ยให้คิดได้เป็นยังไงในโลกนี้มันมีอะไรดีเลิศมีอะไรชั่วสุดนายพูนแก้วมันมีทั้งดีทั้งชั่วแหละอาจารย์สอนอยู่ประจำไม่ใช่มันควัง สอนก็เหมือนรดน้ำใส่ซากเบื่ออะไรมันน่ารู้ไหม คนเราเนี่ยอะไรมั่งอะมนุษย์ลองดูดิแม้แต่อ้อยมันก็ไม่หวานทั้งลำมันมีหวานมั่งจืดมั่งใช่ไหมผลไม้ดูลูกสับปะรดดิมันหวานครึ่งมันเปรี้ยวครึ่งลูกละมุดลูกอะไรเนี่ยมันเปรี้ยวมั่งหวานมั่งปนๆกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีสิ่งที่ธรรมชาติจะต้องคุ้มกันรักษา เป็นดอกขี้เหล็กไปนั่งให้เรียบร้อยไปขี้เหล็กก็แหละ ดอกขี้เหล็กไรแต่รองแล้วไม่พุ่มเดี๋ยวนะ เห็นว่าไอ้บ้านรับน้ำก้นนะคนตกแรกๆขี้เหล็กบ้านกล้องไอ้แค่นี้ในใต้แล้วแล้วได้โต๊ะไก่จ้องแล้วลูกดีปลีได้ใต้ อะแล้วต้องไปล่วงเวรแล้วปิดแล้วกู อันกี่วันนั้นดอกก็กินเม็ดหม้อกูมารู้ไหม แต่ว่าอุ่นนานไอ้ยะ เวลาน้ำแม่งร้อนร้อนไปล่วงร้อนแหละ ไอ้นี่ไอ้ตัวดีตัวเล็กนี่ไอ้ตัวนั้นอันตรายเทวดา ยุยงส่งเสริมเพื่อนนักหนาตัวเองจะเป็นอะไรฮะ เป็นวันนี้ตัวเองจะเป็นอะไรฮะเป็นดูที่มันดีเลิศเป็นอะไร น้องเปียกเป็นไรน้อง คนเราวันพระเทวดาครับเป็นไรเป็นไรมันน่าสำคัญมันสำคัญว่าเป็นแล้วมันเป็นในครบวงจร แต่ของได้ครบวงจรสิ่งนั้นเกิดประโยชน์ทันที ครบอะไรนะครบวงจรโอ้วงจรนี่เข้าใจคำว่าวงจรน่ะเข้าใจในเปียกมันหมายถึงอะไรคำว่าวงจร หรือพูดตามเพื่อน นายกตัวอย่างดีว่าวงจรมันคืออะไรครบวงจรคืออะไรพูดดิ ยกตัวอย่างว่าเหมือนเรากินอาหารนั่นนะ เริ่มต้นอาหารเริ่มต้นที่ปากวงจรในปากก็คือควันเรียบร้อยเคี้ยวอาหารทุกรสชาติกลืนผ่านลำคอลำคอไม่เป็นแผลไรไม่ตีไม่ตันผ่านลงไปอยู่ในกระเพาะในกระเพาะมันก็ทำหน้าที่ย่อยอาหารเสร็จแล้วต้องผ่านไปลำไส้ลำไส้ก็ดูดซึมมันจึงเป็นประโยชน์ให้เตเป็นกลางอาหารก็ผ่านไปทางตะบงทวารหรือว่าทวารเขาตะ แต่ผมเรียกตะบงตะบงโค้งๆเลยก็ขี้ นั่นก็เรียกว่าครบวงจรไม่มีปัญหาระดับได้จุดไหนอาหารนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายโอ้ฉลาดเข้าใจพูดเข้าใจพูด คือกินจนถึงการถ่ายไม่มีปัญหาเกิดประโยชน์ต่อร่างกายก็เรียกว่าครบวงจรนั่นแน่ฉลาดเก่งเก่งเก่งพูดถูกต้อง จดไปมั้งนะไม่เอา ใช่เทวดาจดกูด้วย เฮ้ย โอ้ขย่อเลยอย่าย่อเฉยๆอย่าจดไปแต่อย่ากูอะไร แต่ตกลงจะเป็นอะไรอะเราอะ ปัจจุบันนี่พอเทวดาวงจรอื่นก็ช่วยเหลือกันอยู่เรียบร้อยแต่วงจรจะพลันก็เรียกว่าเฉพาะกิจมีปัญหาเรื่อยปัญหาอะไรถ้าครูที่ผมลาปุ่นแก้วเดี๋ยวใจแต่ว่าขี้แตกในรถนั้นเพราะข้องไม่ครบวงจรไปเที่ยวงานใหญ่ๆเลยห้องน้ำไม่พอคน คนไปเป็นหมื่นห้องน้ำมีที่ห้องเลยเคยไปนั่งรออยู่ได้เหรอ ทีนี้นี่งานสงกรานต์ที่เกิดขึ้นแล้วงานย่างมารางานใหญ่ทีนี้คนเที่ยวเป็นแสนห้องน้ำมี20 30 ห้องไม่ทันเพราะมันกินพร้อมมันดอกไม้นั่นแหละเป็นพร้อมบ้านพร้อมกันใช่ไหมใช่ถูกต้องแล้วจะเป็นอะไรเราอ่ะผมก็เป็นห้องส้วมห้องน้ำในงานใหญ่ๆอะไร ให้คนได้ใช้ห้องน้ำผมโอ้ เป็นห้องส้วม ครับให้เขาได้ถ่ายเครื่องปฏิกูลครับใช่ประเสริฐ อย่าเพิ่งเชื่อให้รอดเทวดาไอ้ตัวนั้นนั่น ไม่ใจประเสริฐอาจารย์มันยอมสกปรกโสมม คนเราที่ยอมรับความเดือดร้อนของผู้อื่นช่วยแก้ปัญหาผู้อื่นนี่ถือว่าเป็นสิ่งสูงสุดสวรรค์ชมเชย จริงนายเพียกเนี่ยแกเป็นคนที่มองเห็น นับแต่วันพรุ่งนี้เธอจะได้ไปเป็นโถส้วมในงานใหญ่ๆทุกงานนะจนครบ1 ปีเป็นความขอบคุณของสวรรค์แล้วและที่เมตตาของป๊อบ มึงแลเป็นก็เป็นบรรนาน เป็นอะไรโถส้วม ไอ้คนขี้ไร เบลอกัน ดอกขี้แรกมันเพชรมันแทบจริงแต่ว่ามันโยนในเปล่ามันโยนในปลาแห้งบ่ได้อ้อมไอ้นี่โต้ส้วมไปให้เผื่อนขี้ได้เหยียดได้แล้วมันไม่มิ่นตายห้องไอ้เบลอมิ่นจริงกูยอมรับแต่กูแลลุดนั่น เอาแต่ มันกี้ได้กูเลยกูแลมันใกล้ชิดนั่นเปลืออ้อเลิก วิตฐานหมดดิ โอ้เจตนาดีแต่มีกิเลสที่อยู่ลึกซึ้งนะ นี่แหละมนุษย์เอ้ยจึงได้เป็นอย่างนี้ เทวดาเกือบผิดไปนะเนี่ยนี่ถ้าเกิดไอ้อานุภาพเกิดขึ้นองค์อมรินทร์เอาตาย อุบาทนี่ก็แล้วนะอุบาทลึกซึ้งเลยนะ เทวดานึกไม่ถึงเองไงนี่ว่าคุณเบลอเองไอ้ นี่เทวดานะจะไม่ถืออาจารย์ไม่ถือพระชาติก่อนมันเคยเป็นอึ่งอ่าง ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์มันเป็นอึ่งอ่างอยู่ในกุฏิพระมันกินยุงกินริ้นให้กับพระสงฆ์องค์เจ้า เกิดจากนี้ได้เป็นมนุษย์บางครั้งมันฉลาดบางครั้งมันก็โง่เป็นธรรมดาแล้วสวรรค์ไม่ถืออ๋อไอ้อึ่งอ่างเลยจริง นั่นไงหลังที่เวลาน้ำมาก็ได้อึ่งอ่างเวลาน้ำแห้งหนังเบลออยู่เลย อ๋ออึ่งอ่างพอเทวดาครับไม่ตามประชาก่อนผมเป็นอะไรครับเราต้องจับ ถ้ามึงแก้เป็นกลางคกพอดีเลยกูกัน มึงเชื่อแต่กับเขาพูดกูค่ายตามทิพย์ทำไมขี้โดกระรอกเชอเหมือนกันแหละ เป็นนายเปียกนายบุญแก้วเป็นตามองค์อมรินทร์ชาพระองค์ได้ทรงบัญชารับสั่งติดตามสอนและไปอาสาผู้มีบุญเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วพวกเธอทำอะไรทำลายตัวเองทั้งหมดอย่างนั้นมั่งอย่างนี้เป็นแล้วขอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจนสวรรค์ยอมรับไม่ได้นี่อยากจะเป็นช่วยเหลือสังคมแต่เป็นกิเลสตัณหาสอดเร้น เป็นผู้ติดตามสอนนมัสการลาท่านอาจารย์ขอบคุณสวรรค์และที่ยังเห็นเมตตาต่อมนุษย์ ก็นมัสการลาพระคุณเจ้า อมิตรพุทธ โชคดีนะ แล่ที่พรมึง น่าไม่รอดกับลวดหัวลงนี้กูไม่เดือด น่าโรโดดใช่ไหม กูลืมนึกว่า รักแร้พลัดก้นรักแร้พลัดก้น ไปลูกไปตามซ่อนนะลูกนะเอาแรมนั่นก็แล้วแต่ตรงสั้นดาราวารินชันที่ปิดสำนักแล้วนะลูกนะ ความเมตตาเป็นสิ่งสูงสุดลูกครับอาจารย์ไม่ต้องห่วงนะครับไปลูก